สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับก่อนที่ผมจะเล่าข่าวให้ฟังนะครับตรงนี้เนี่ยผมขอประกาศนิดนึงครับว่าตอนนี้เนี่ยช่องของเรานะครับจะทำการเปิดระบบสมัครสมาชิกครับซึ่งก็จะมี 3 แบบนะครับมี 50 บาทมี 100 บาท แล้วก็มี 1,500 บาทครับก็เดี๋ยวจะมีข้อมูลที่แตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงที่หลังแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าขอสรุปสั้นๆง่ายๆแล้วกันว่าสมาชิกจะสามารถดูเลบอน EP 5 ได้แล้วก็ดูสกู๊ปต่างๆที่เกี่ยวกับ NBA ได้ซึ่งผมจะทำนะหลังจากนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ผมสมัครงานไปได้หมาดๆผมก็ตัดสินใจจะลาออกครับแล้วก็จะมาทำเกี่ยวกับบาสจริงจังแบบจริงจังจริงจังสักทีนะฮะตรงนี้ต้องขอบอกนะครับว่าคนที่เป็นสมาชิกเนี่ยจะมีสิทธิ์ซื้อเสื้อพิเศษแล้วก็ได้ส่วนลดจากร้าน Hoop Life ด้วยนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาเล่าข่าวกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าในวันนี้เนี่ยมี 2 คู่หลักๆเลยนะครับที่น่าสนใจนะครับโดยในคู่แรกนะครับเป็นคู่ระหว่าง LA Clippers กับทางด้านของ Dallas Mavericks ครับและในเกมนี้นะครับทางด้านของ Dallas Mavericks ก็สามารถเอาชนะขึ้นนำเป็น 2-0 เกมจนได้ครับทีม LA Clippers จากที่ตอนแรกบอกว่าจะเป็นเต็งแชมป์ในปีนี้อุตส่าห์ได้รอนโดมาอุตส่าห์มีโอกาสได้ลงเล่นพร้อมกันเยอะแล้วดูสิดูดูดูจะมีข้อแก้ตัวอะไรอีกโดยเฉพาะกับทางด้านของพอลจอร์จนะครับท่านผู้ชมครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยอุตส่าห์บอกว่าตอนนี้เนี่ยพวกเราไม่ได้เล่นใน bubble แล้วผมสามารถกลับไปเจอครอบครัวได้สภาพจิตใจผมเนี่ยสู้ร้อยเต็มที่วู้สุดท้ายก็เหงาคือเก่าสำหรับเกมในวันนี้นะครับก็มีบุรุษในตำนานครับเดิร์กโนวิสกี้เนี่ยมาชมข้างสนามด้วยนะฮะเพื่อมาดูว่าโอ้ทีมดาลัสของพวกเขาในปีนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรเพราะว่านี่ก็ผ่านมา 10 ปีแล้วนะครับนับตั้งแต่วันที่ทีมดัลลัสแมฟเวริกได้แชมป์แรกแล้วก็แชมป์เดียวของพวกเขานะครับซึ่งตรงนี้นะครับริกส์คาร์ไลครับโค้ชของทางด้านดัลลัสแมฟเวริกเนี่ยก็บอกว่าการที่เดิร์กเข้ามาดูในสนามเนี่ยมันเป็นการเพิ่มกำลังใจให้นักกีฬาครับแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นการเสริมดวงให้กับทีมด้วยครับเพราะว่าเขาเนี่ยคือคนที่พาทีมได้แชมป์โดยในวันนี้นะครับทางด้านของลูก้าครับสามารถเก็บไปได้ถึง 39 คะแนนครับทีมฮาร์ดเวย์ครับ28 คะแนนครับแล้วก็คริสแทปพอร์ซิงกิสครับอีก 20 คะแนนครับ3คนรวมกันเนี่ยได้ถึง 87 คะแนนเลยทีเดียวครับโดยถึงแม้ว่าในช่วงครึ่งแรกครับคาวายเลนาร์ดจะสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสามารถเก็บไปได้ถึง 30 แต้มครับท่านผู้ชมครับในการลงเล่นเพียงแค่2 quarter แต่ถึงอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมครับพอเข้าสู่ช่วงของ quarter ที่ 3 ครับดูเหมือนว่าทีมดัลลัสเนี่ยจะไปปรับแผนการป้องกันมาใหม่ครับทำให้คาวายเนี่ยสามารถทำแต้มได้เพิ่มเพียงแค่ 11 คะแนนเท่านั้นครับในช่วงครึ่งหลัง แล้วคนที่ต้องทำหน้าที่ทำแต้มช่วยคาวายอย่างพอลจอร์จเอง วันนี้ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่อะครับ คือเอาจริงๆถ้าพูดตามสถิติเนี่ยตัวพอจอร์จเองไม่ได้แย่นะครับ แต่ถ้าถามว่าพูดถึงว่าความที่เขาเป็นคู่บุญกับคาวาย คนที่เป็นแบบว่าคู่หูกันเนี่ย มันควรจะต้องทำผลงานได้ดีกว่านี้ครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ field goal ของเขาเนี่ยมันเอาจริงนะคือแบบไม่ได้เด่นไม่ได้แย่ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วคนเขาควรต้องเด่นกว่านี้แค่นั้นแหละขอสรุปประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใน play สำคัญสำคัญเนี่ยตัวพอจอชเองก็ไม่สามารถทำได้ครับ โดยเฉพาะการยิง 3 คะแนนที่ทุกคนหวังถึงนะฮะโดยในวันนี้นะครับทางด้านของพอจอชนะครับยิง 3 แต้มทั้งหมด 7 ครั้งครับแล้วก็ลงเพียงแค่ 1 ลูกเท่านั้นเอง แล้วทีนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเอฟเฟกทั้งทีมเลยครับทำให้เปอร์เซ็นต์การยิง 3 คะแนนของทั้งทีมเนี่ยมันตกร่วงลงมาเหลือประมาณแค่ 12% เท่านั้น ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยทีม LA Clippers คือทีมที่ยิง 3 แต้มแม่นที่สุดในลีกนะครับตอนที่อยู่ในเป็นregular season นะฮะและ 3 แต้มนี่แหละครับท่านผู้ชมครับที่มันเป็นจุดเปลี่ยนในเกมนี้นะครับเพราะว่าพอ Clippers ยิงไม่ลงนะฮะทางด้านของ Dallas Mavericks ดันยิงแม่นขึ้นครับท่านผู้ชมครับโดยในเกมแรกของซีรีส์นี้นะครับท่านผู้ชมครับทีม Dallas Mavericks เนี่ยสามารถยิง 3 แต้มลงถึง 17 ลูกในเกมแรกนะครับซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญนะฮะที่ทำให้ในเกมแรก Clippers แพ้ไป แต่พอมาในเกม 2 นี่ครับแทนที่ LA Clippers เนี่ยจะแบบว่าหาทางป้องกันไม่ให้โดนยิง 3 คะแนนเพิ่มมากขึ้นกลับกลายเป็นว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงทำอะไรให้มันดีขึ้นมาเลยครับโดยในเกมที่ 2 นี้นะครับพวกเขาโดนยิง 3 คะแนนเพิ่มมากขึ้นแถมความแม่นยำของทีมตรงข้ามเนี่ยยังเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยครับตรงนี้เรามาดูตัวเลขกันหน่อยนะครับในเกมแรกนะครับทีม Dallas Mavericks ครับยิงทั้งหมด 76 ครั้งครับลงไป 38 คิดเป็น field goal 50%แล้ว 3 แต้มนะครับยิงทั้งหมด 36 ครั้งลงไป 17 ลูกคิดเป็น 47%ครับแล้วพอมาในเกมที่ 2 นี้นะครับ Dallas Mavericks มีโอกาสยิงทั้งหมด 82 ครั้งครับแล้วก็ลงไปถึง 48 ครั้งเลยทีเดียวทำให้ field goal โดยรวมเพิ่มขึ้นเป็น 58% ครับแล้วก็ 3 แต้มครับก็แม่นขึ้นครับยิงจำนวนน้อยลงนะครับยิงทั้งหมด 34 ครั้งครับแล้วก็ลงไป 18 ลูกทำให้เปอร์เซ็นต์ในการยิง 3 แต้มก็เพิ่มขึ้นจาก 47 มาเป็น 53% ครับนี่แหละครับจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้คาวายนะครับออกมาสัมภาษณ์หลังจากจบเกมนะครับว่าสาเหตุที่พวกเขาแพ้ในเกมนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยปล่อยให้คู่ต่อสู้เนี่ยยิงง่ายเกินไปครับเกมป้องกันมันละหลวม แล้วพอคู่ต่อสู้ยิงลงง่ายๆแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยเกิดความมั่นใจครับเพราะว่าในลีก NBA เนี่ยทุกคนต่างก็เป็นผู้เล่นที่เก่งอยู่แล้วครับโค้ชก็ดีผู้เล่นก็ดี สิ่งที่มันวัดมันตัดกันโดยเฉพาะในรอบเพลย์ออฟเนี่ยมันคือความมั่นใจครับและถ้าหากว่าคู่ต่อสู้ได้ความมั่นใจมาเมื่อไหร่แล้วก็เท่านั้นแหละครับมันก็จบเห่ตรงนั้นเลย ซึ่งตรงนี้นะครับคาวายเองก็บอกว่าในเกมหน้าเนี่ยจะไม่ยอมปล่อยให้คู่ต่อสู้ยิงง่าย ๆ แบบนี้แล้วนะแต่ประเด็นคือจะหยุดลูก้าได้หรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งของพอลจอร์จกันหน่อยดีกว่านะครับหลังจากที่นักข่าวถามตัวเขานะครับว่าตอนนี้เนี่ยทีมมันตามหลังอยู่ 2-0 เกมแล้ว มีความกังวลอะไรหรือเปล่า เพราะพวกเขาเป็นทีมที่ทุกคนต่างก็หวังว่าโอ้นี่เป็นทีมเต็งแชมป์เลยนะ น่าจะแบบเข้ารอบลึกๆนะ จะมาตกรอบแรกแบบนี้เลยเหรออะไรแบบนี้ครับคือนักข่าวไม่ถามแบบนี้หรอกอันนี้ผมเสริมเพื่อความกวนตีนเฉยซึ่งตรงนี้นะครับทางด้านของพอลจอร์จนะครับก็ตอบว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีความกังวลอะไรครับถึงแม้ว่าจะตามหลัง 2-0 เกมก็ตาม แต่อย่างไรก็ตามครับพวกเราเนี่ยจะต้องสร้างโอกาสของตัวเองขึ้นมาครับเพราะว่านี่คือการแข่งขันถึงแม้ว่าดูตามสถิติแล้วโอกาสของพวกเราจะน้อยแต่ว่าถ้าโอกาสของเราน้อยเราก็สร้างโอกาสของเราเองขึ้นมาสิใช่ไหมใช่ไหมมันอยู่ที่ mindset ใช่ไหม
Basket in the backdrop.
ซึ่งสิ่งที่พวกเขาต้องทำนะตอนนี้ก็คือพยายามอยู่ในเกมของตัวเอง อย่าวอกแวกมีสมาธินะครับ แล้วก็พยายามเล่นป้องกันให้เหนียวแน่นมากขึ้น โดยเฉพาะกับลูก้าดอนชิตที่ถ้าหากว่าเขาเริ่มเครื่องติดเมื่อไหร่แล้ว แล้วก็พวกเราจะต้องเน้นย้ำตรงนั้นหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้พอพอจอร์จพูดถึงเรื่องโอกาสนะครับ เรามาดูสถิติเรื่องของโอกาสในการ comeback ของทีม LA Clippers กันหน่อยฮะอันนี้ไม่ใช่โอกาสของการ comeback ของทีม LA Clippers หรอกเอาไว้ว่าพูดถึงสถิติของประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาก็แล้วกันนะครับโดยสถิตินะครับในประวัติศาสตร์ NBA นะครับรอบเพลย์ออฟแข่งกันมาแล้วทั้งหมด 426 ซีรีส์ครับซึ่งมีซีรีส์ที่มีทีมที่ตามหลังอยู่2-0 เกมแล้วพลิกกลับมาชนะได้เนี่ยเพียงแค่ 27 ครั้งเท่านั้นครับถ้าหากว่าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็อยู่เพียงแค่ 6.3% ครับแล้วก็มีสูงถึง 176 ซีรีส์เลยนะครับที่ทีมที่นำอยู่2-0 เกมเนี่ยจะชนะแบบ sweep ไปเลยครับก็คือชนะเป็นแบบ 4-0 ไปเลยและเมื่อกี้เนี่ยเป็นสถิติที่ไม่ได้นับนะครับว่าเล่นในบ้านหรือนอกบ้านอะไรอย่างนี้นะครับแต่ทีนี้เรามาดูในบ้านกันดีกว่าครับเพราะว่าใน 2 เกมแรกที่คลิปเปอร์แพ้เนี่ยพวกเขาเล่นในบ้านครับท่านผู้ชมครับทีนี้เรามาดูสถิติในบ้านหน่อยครับว่ามีทีมไหนบ้างที่สามารถ comeback ได้นะครับคือนับมาตั้งแต่ปี 1976 เลยนะฮะตั้งแต่มีการจดสถิติบันทึกกันมาเนี่ยมีเพียงแค่ 4 ทีมเท่านั้นครับในบริษัท NBA ครับที่หลังจากที่แพ้ 2-0 เกมในบ้านของตัวเองแล้วเนี่ยจะสามารถพลิกกลับมาชนะได้ครับนั่นก็คือปี 1993 ครับที่ทางด้านของ Phoenix Suns เอาชนะ LA Lakers ได้ปี 1994 ครับที่ Rockets สามารถพลิกกลับมาชนะ Sun ได้และในปี 2005 ครับที่ Dallas Mavericks ครับพลิกกลับมาเอาชนะ Houston Rockets และในปี 2017 ครับที่ Boston Celtics พลิกกลับมาชนะ Chicago Bulls ครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยทีมที่แพ้ในบ้าน 2-0 เกมเนี่ยแพ้หมดเลยครับท่านผู้ชมครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านของไทรอนลูนะฮะโค้ชของ LA Clippers เนี่ยก็ออกมายืนยันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่มีความกดดันอะไรทั้งสิ้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่ได้กังวลด้วยว่าโอ้ตามหลัง 2-0 เกมแพ้คาบ้านมา 2 เกมติดไม่สนใจ no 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 พวกเรายังมีโอกาสไปขโมยเกมในบ้านของคนอื่นอยู่ Dallas Mavericks ในเกมหน้าน่ะยิงลงให้มันเหมือนเดิมก็แล้วกันนะ
Do you see a path for the Clippers?
Of winning?
Yeah, winning the series now.
It's tough now. <laughs> It's tough.
ยังครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของทีมดัลลัสแมฟริกยังไม่จบลงเพียงเท่านี้นะฮะมึงด่ากูสิว่ากูเป็นติ่งทีมดัลลัสเนี่ยเพราะนอกจากเรื่องของความสำเร็จที่อยู่ในสนามแล้วนะครับยังมีเรื่องของนอกสนามอีกครับที่พวกเขานะครับต้องมาปวดหัวกันก่อนหน้านี้นะฮะเนื่องจากคริสแทปพอซิงกิสครับโดนทาง NBA ปรับเงินเป็นจำนวน 50,000 เหรียญครับหรือตีเป็นเงินไทยประมาณ1,500,000 บาทนะฮะเนื่องจากตัวเขาเนี่ยไปเข้าไนท์คลับคือแบบชนะเกมแรกไงดีใจแบบว้าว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 ทีม LA Clippers ทำไมมันอ่อนอย่างนี้นี่ขนาดเรายังไม่เอาจริงเลยเนี่ยเรายังชนะได้เลยว้าวว้าวว้าวอย่างนี้ต้องเชิญนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับมันก็เลยกลายเป็นว่าไปหลุดโปรโตคอลหรือว่ามาตรการการป้องกันโรคโควิดสำหรับนักกีฬาของ NBA นะครับก็เลยกลายเป็นว่าโดนปรับไปซึ่งทางด้านโค้ชริกคาร์ไลแล้วก็ทีมงานของทีมดัลลัสเนี่ยก็เห็นด้วยนะครับก็คือไม่ได้มีการตอบโต้อะไรแต่ประเด็นต่อเนื่องที่เกิดขึ้นมาก็คือมันมีการเปรียบเทียบครับที่ก่อนหน้านี้ทางด้านของเลบรอนเจมส์ครับมีภาพหลุดว่าเขาเนี่ยไปปาร์ตี้กับทางด้านของเดรกแต่ว่าก็ไม่ได้โดนปรับโดนทำโทษอะไรซึ่งมันก็เลยทำให้เกิดคำถามที่ว่าเอ้าทำไมทีเลบรอนเจมส์ออกไปแบบปาร์ตี้อย่างนี้ไม่เห็นโดนทำอะไรเลยไม่เห็นโดนลงโทษเลยแต่กับคริสตัปพอร์ซิงกิสเนี่ยทำไมถึงโดนทำไมมันมีมาตรฐานที่ไม่เหมือนกันแบบนี้ซึ่งตรงนี้นะครับก็ได้มีการออกมาอธิบายเบื้องต้นนะครับว่ากรณีของคริสตัปพอร์ซิงกิสกับของเลบรอนเจมส์เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยครับคือทางด้านของเลบรอนเจมส์ที่เขาไปปาร์ตี้เนี่ยมันเป็นปาร์ตี้ที่ค่อนข้าง private ครับแล้วก็คนที่อยู่ในงานปาร์ตี้แต่ละคนเนี่ยสามารถระบุได้ว่าได้รับวัคซีนแล้วแล้วก็ มีเขาเรียกว่ามีผลตรวจเป็นลบนะครับคือไม่ติดเชื้ออะไรแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้ค่อนข้างที่จะปลอดภัยครับในขณะที่ทางด้านของคริสตัปพอร์ซิงกิสเนี่ยเขาไปไนท์คลับที่เป็นสถานที่เปิดที่เป็นแบบ public อะแบบพอร์ซิงกิสเป็นสาย public อะเป็นแบบสายชอบโชว์ของหมายถึงว่าปาร์ตี้ใน public นะมึงอย่าไปคิดถึงอย่างอื่นนะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงมากกว่าของทางเลบรอนเจมส์นะครับแต่อย่างไรก็ตามมันก็ไม่ได้เป็นแบบว่าเขาเรียกว่า spreader หรือว่าเป็นแบบจุดที่ก่อให้เกิดแบบการแพร่เชื้อไวรัสอะไรมากมายนะครับก็เลยทำให้แค่โดนปรับเงินครับ เดี๋ยวเราโมไซค์ไปก่อน ซึ่งตัวคริสตัปพอร์ซิงกิสเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่าตัวเองเนี่ยทำผิดนะครับแล้วก็ออกมาขอโทษนะครับแต่ตัวเขาเนี่ยก็มีแถมท้ายไปด้วยนิดนึงนะครับว่าไอ้ที่เขาทำไปเขาไม่ได้ตั้งใจนะเพราะว่าเขาอ่านกฎของ NBA แล้วมันดูกำกวมอะไรอย่างนี้นะครับมาดูคู่ต่อมากันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับกับคู่สำคัญในวันนี้เลยนะครับนั่นคือทีม LA Lakers พบกับทางด้านของ Phoenix Suns ครับที่เลบรอนเจมส์และแอนโทนีเดวิสนั้นสามารถพาทีมเลเกอร์ตีเสมอขึ้นมาได้1-1 เกมถึงแม้ว่าทางด้านของคริสบอลนั้นจะมีอาการเจ็บไหล่อยู่เป็นก็ตาม ฟังทันไหมล่ะครับท่านผู้ชมถ้าฟังไม่ทันแนะนำให้ไปกดใหม่ครับเพราะผมจะไม่พูดใหม่เพราะว่าผมพูดเร็วขนาดนั้นไม่ได้อีกแล้ว สำหรับเกมนี้นะครับท่านผู้ชมครับทางด้านของเลเกอร์นั้นมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นเล็กน้อยครับโดยตัวพวกเขานะครับเอาผู้เล่นชุดตัวใหญ่ลงมาอัดทางด้านของฟินิกซ์ซันครับซึ่งตรงนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่าทางด้านของมาร์กกาซอครับได้ลงเล่นเยอะมากขึ้นนะครับจากที่เกมแรกเนี่ยตัวเขาไม่ได้ลงเล่นเลยครับและที่มันเซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นครับท่านผู้ชมครับนอกจากตัวใหญ่ไม่พอนะฮะมาร์กกาซอครับลงมายิง3แต้มซะอย่างนั้นครับ
After looking at the replay, KCP swings it around, sets up Gasol. They leave him wide open.
You got to run at him. Look, you can't hold.
คือไอ้หาเขาจ้างมาเป็นเซนเตอร์เสือกอยากจะเป็น shooter ซะอย่างนั้นแต่อย่างไรก็ตามครับมันได้ผลดีก็ถือว่าโอเคในเกมนะครับมีทั้งเลบรอนเจมส์มีทั้งแอนโทนีเดวิดมีทั้งมาร์กกาซอลนะครับแล้วก็มีอันเดรดัมมอนนะครับซึ่ง4คนนี้นะครับมีค่าเฉลี่ยสูงอยู่ที่ประมาณ2เมตร10เซนครับแล้วก็หนักประมาณ120กิโลแล้วพอไปเปรียบเทียบกับฝั่งของฟินิกซ์ซันนะครับก็มีนักกีฬาเพียงแค่คนเดียวครับที่สูสีกับ4คนนี้ครับนั่นก็คือดีออนเดรไอตันนั่นเองครับ draft อันดับ1ในปีก่อนหน้านี้นะและนอกจากนี้นะครับทาง LA Lakers เนี่ยยังพยายามยัดครับให้แอนโทนีเดวิดเนี่ยเป็นคนเล่นแล้วก็จบเกมด้วยครับโดยหลังจากที่จบเกมมานะครับแอนโทนีเดวิดบอกว่าในเกมนี้เนี่ยเขามี mindset ว่าจะต้องชนะเท่านั้นครับแล้วก็เขาจะพยายามแก้มือครับที่ตัวเองเนี่ยเล่นไม่ดีในเกมที่แล้วให้ได้ซึ่งตรงนี้นะครับเลบรอนเจมส์เนี่ยได้ออกมาบอกก่อนที่จะทำการแข่งขันแล้วนะครับว่าเขารู้สึกประทับใจนะที่ทางด้านของแอนโทนีเดวิดเนี่ยออกมารับผิดชอบตัวเองว่าสาเหตุที่พวกเขาแพ้ในเกมแรกเนี่ยเป็นความผิดของเดวิดเองแต่ว่าเลบรอนเจมส์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดวิดจะพูดอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าไม่ว่าจะชนะหรือแพ้เนี่ยมันไม่ใช่ความรับผิดชอบของคนคนเดียวมันจะต้องรับผิดชอบกันเป็นกลุ่ม เป็นไงการพูดสไตล์เลบรอนเห็นไหมแต่อย่างไรก็ตามครับความตั้งใจของแอนโทนีเดวิดเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจมากยิ่งขึ้นโดยในเกมนี้นะครับแอนโทนีเดวิดเก็บไปถึง34คะแนนครับกับ field goal เกือบ 50% แต่ว่าแต้มส่วนใหญ่ที่ได้มาเนี่ยมาจากลูกโทษนะครับได้ยิงลูกโทษทั้งหมด21ครั้งยิงลูกโทษลงไป18ซึ่งตรงนี้เนี่ยนักข่าวก็ไปถามเลบรอนเจมส์ด้วยนะครับว่าความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นกับแอนโทนีเดวิดในเกมนี้เนี่ยมันเกิดมาจากอะไรเลบรอนเจมส์ก็บอกว่าอ๋อเป็นเพราะพวกเราเนี่ยส่งบอลให้เขามากขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นครับ ไม่มีอะไรครับ ผมมีหน้าที่ได้บอลมาส่งบอลให้เดวิดเดี๋ยวเดวิดจัดการเองครับ คือไม่มีอะไรครับให้เดวิดจัดการไปผมยืนดูเขาเฉยอันนี้ไม่ใช่ คือเลบรอนไม่ได้จะตอบแบบในเชิงนี้นะครับแต่เหมือนจะพูดเหมือนชมเดวิดนะประมาณว่าถ้าสมมติแอนโทนีเดวิดเนี่ยได้บอลมากขึ้น แล้วก็ได้บอลเร็วขึ้น แล้วมีความ aggressive แบบนี้เนี่ยไม่ว่าอะไรเขาก็ทำได้อะไรแบบนี้คือเลบรอนพยายามพูดชมเดวิดเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเผื่อว่าในอนาคตเนี่ยตัวเองจะได้ไม่ต้องทำอะไรมากหยอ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 กและนอกเหนือจากไซส์ของผู้เล่นการทำแต้มของแอนโทนีเดวิดที่ดีขึ้น ยังมีอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้เกมนี้เนี่ยทางด้านของเลเกอร์สามารถเอาชนะไปได้ก็คือเรื่องอาการบาดเจ็บของคริสพอลครับที่ในวันนี้เนี่ยเขาสามารถลงเล่นได้เพียงแค่ 23 นาทีเท่านั้นครับจากอาการบาดเจ็บบริเวณหัวไหล่หัวบ่าแล้วก็บริเวณต้นคอนะอันนี้รวมๆกันนะฮะซึ่งตัวโค้ชมอนตี้วิลเลียมนะครับโค้ชของฟินิกซ์ซันเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยมีความจำเป็นอย่างมากครับที่ต้องให้คริสพอลเนี่ยออกมานั่งพักข้างสนามครับเพราะว่าเขาเห็นเนี่ยเขารู้เลยครับว่าคริสพอลเนี่ยเล่นไม่เป็นตัวเองครับไม่สามารถเล่นได้ 100%วิธีการวิ่งวิธีการจ่ายของเขาเปลี่ยนไปครับคริสพอลไม่สามารถที่จะครองบอลหรือว่าจ่ายบอลตามที่ตัวเองต้องการได้ เขาก็เลยตัดสินใจให้คาเมรอนเพนเนี่ยมารับหน้าที่แทนครับซึ่งในเกมนี้เนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าคาเมรอนเพนเนี่ยสามารถทำผลงานได้ดีจริงๆครับโดยเฉพาะในเรื่องของเกมบุกนะฮะโดยทางด้านของคาเมรอนเพนนะครับสามารถเก็บได้ถึง 19 แต้มแล้วก็ 7 แอสซิสต์เลยทีเดียวครับและถ้าหากว่าคริสพอลอาการไม่ดีขึ้นเนี่ยซีรีส์นี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของอาชีพเขาเลยก็เป็นไปได้ครับ
And down goes Crowder. And that's two on Crowder. Go, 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 go.
และสำหรับอีกหนึ่งคู่ที่ทำการแข่งขันในวันนี้นะครับนั่นก็คือคู่ของบอสตันเซลติกพบกับบรูคลินเนตนั่นเองครับที่ไม่ต้องพูดอะไรมากครับแต้มโคตรขาดเลยครับขาดราวกับว่าเป็นหนี้สาธารณะแล้วก็เงินในกระเป๋าผมในตอนนี้นี่แหละครับ
It's tough now.